สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติได้เปิดโครงการตั้งหลักก่อนตรวจ เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนเข้าใจเรื่องการดูแลสุขภาพครับ โดยต้องคำนึงถึง 3 ปัจจัยหลักก่อนซื้อแพ็กเกจตรวจสุขภาพ ลดปัญหาการตรวจโรคโดยไม่จำเป็น โครงการตั้งหลักก่อนตรวจซึ่งดำเนินงานโดยสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติหรือสช.จัดเสวนาเพื่อสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนเกี่ยวกับการตรวจสุขภาพประจำปี เพื่อให้เหมาะสมกับช่วงวัยของแต่ละคน ประธานคณะทำงานโครงการนี้ระบุว่าคนไทยยังขาดองค์ความรู้ความเข้าใจเรื่องการตรวจสุขภาพทำให้โรงพยาบาลบางแห่งฉวยโอกาสขายแพ็กเกจตรวจสุขภาพที่ไม่เหมาะสมและค้ากำไรเกินควร สำหรับการตรวจสุขภาพประจำปีต้องคำนึงถึงลักษณะเฉพาะของแต่ละบุคคลเป็นหลักโดยยึด 3 ปัจจัยคืออายุ เพศ และปัจจัยความเสี่ยงการเกิดโรคของแต่ละคน
ขึ้นอยู่กับว่าจำเป็นต้องตรวจอะไร มันขึ้นอยู่ว่า เป็นเพศไหนอายุเท่าไหร่ และมีความเสี่ยงในสิ่งแวดล้อมหรือการประกอบอาชีพอะไร ต้องดูทั้งสามอย่างนี้ประกอบ ไม่ใช่ตรวจแบบเบี่ยงแหนะครับ เช่นถ้าตรวจเรื่องเบาหวานความดันเนี่ยต้องอายุสัก 30 ปีขึ้นไปจึงจะพบได้นะฮะ ยกเว้นว่าเด็กคนนั้นอ้วนมากนะหรือว่ามีกรรมพันธุ์ ทั้งสายพ่อสายแม่เงี้ยก็อาจจะเป็นเรื่องความเสี่ยง มันถ้าไม่มีความเสี่ยงก็อายุสัก 30 ขึ้น 40 ขึ้นไปก็ค่อยตรวจก็ได้ มันถ้าตรวจแล้ว ไม่มีปกติดีไม่ต้องตรวจบ่อยมากบางคนไปตรวจทุก 6 เดือนทุกปีไม่จำเป็นครับอาจจะเว้นไป3 ปี 5 ปีก็ได้
นักวิจัยโครงการประเมินเทคโนโลยีและนโยบายด้านสุขภาพหรือ HITAP มองว่าสังคมไทยขาดผู้สนับสนุนในการให้ข้อมูลและความรู้เรื่องสุขภาพอย่างเป็นรูปธรรมทำให้ประชาชนถูกหลอกได้ง่ายเนื่องจากไม่อยากมีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคร้าย ล่าสุดทางคณะทำงานจึงได้จัดทำเว็บไซต์ My Check Up เพื่อให้ประชาชนกรอกรายละเอียดเช่นเพศอายุและปัจจัยความเสี่ยงจากนั้นเว็บไซต์จะคัดกรองเบื้องต้นว่าควรตรวจโรคอะไรบ้างเพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจและลดปัญหาการตรวจโรคเกินความจำเป็นคาดว่าเว็บไซต์นี้จะเปิดให้ประชาชนใช้บริการได้ตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไป
ก็ในเว็บไซต์นะคะก็คือจะมีการให้ ผู้ใช้เนี่ยกรอกอายุและเพศนะคะเพื่อที่จะดูว่าการคัดกรองการตรวจสุขภาพแบบไหนเนี่ยที่เหมาะสมสำหรับท่านและอีกฟังก์ชันหนึ่งอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเราสามารถตรวจอายุหัวใจของเราได้อะค่ะว่าเนี่ยเราอายุสมมติ 40 30 อย่างเงี้ยค่ะหัวใจเราอายุล้ำไปกว่าอายุจริงแล้วหรือเปล่าเพื่อที่เราจะสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราได้ค่ะ
โครงการนี้ยังจัดทำหนังสือตั้งหลักก่อนตรวจ 20 ถามตอบเรื่องตรวจสุขภาพจำนวนกว่า 30,000 เล่มเพื่อแจกให้กับผู้ที่สนใจคาดว่าคนไทยจะได้รับประโยชน์จากโครงการนี้ไม่ต่ำกว่า 20 ล้านคนทั่วประเทศ